สวัสดีครับ อยู่กับไดอารี่การเงินเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้อยู่ในซีรีส์ของให้เงินทำงานใน EP ที่ 5 นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้อัดตอน 15 มีนาคมนะครับ เป็นวันอาทิตย์นะในปี 2020 นะครับ ก็จะมาเล่าเรื่องราวนะครับ ว่าพอร์ตการลงทุนของผมมันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แต่ก่อนจะไปพูดถึงว่าพอร์ตการลงทุนในเดือนนี้นะครับ ครึ่งเดือนของมีนาคมเป็นอย่างไร ก่อนอื่นเลยขอให้มาดูข่าวกันก่อนนะครับ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาข่าวเยอะมากๆนะครับ รวมถึงมีหลายอย่างเกิดขึ้นมากเลยนะครับ โอเค งั้นเรามาดูทีละเรื่องนะครับ ในส่วนแรกนะครับ เรื่องของ COVID-19 นะครับ หรือตัวไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะครับ ก็ปัจจุบันต้องบอกงี้ครับว่าทางจีนเองเนี่ยเขาปิดไอตัวโรงพยาบาลที่เขาจัดตั้งขึ้นมาชั่วคราวเนี่ยนะครับ ไปเกือบหมดแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะหมดแล้วด้วยนะตอนนี้นะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาควบคุมโรคตัวนี้ได้แล้วนะครับ อัตราการแพร่ อัตราการติดเนี่ยเหลือหลักหน่วยคนต่อวันแล้วนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยของทางจีนนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ทั่วโลกตอนนี้นะครับ นอกเหนือจากจีน อัตราการติดเพิ่มขึ้นหนักมากนะครับ สูงขึ้นมากๆเลยจนแบบโอ้โห เรียกว่าเป็นโรคแพร่ระบาดทั่วโลกเลยนะครับ รวมถึง WHO ด้วยนะครับ เขาประกาศมาเลยว่าสามารถติดเชื้อแพร่กระจายได้ทั่วโลกนะครับ รวมถึงทางอเมริกาเองด้วยนะครับ ประกาศตัวภาวะฉุกเฉินมาแล้วนะครับ ภาครัฐเนี่ยสามารถสนับสนุนในเรื่องของ เตียงค่ารักษาพยาบาลการตรวจเนี่ยได้เต็มที่นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้หนักหลายประเทศเลยนะครับ แล้วก็บอกว่าจำนวนผู้ป่วย COVID-19 สะสมทั่วโลกตอนนี้ 154,000 คนแล้วนะครับ ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าต้องบอกงี้ ถ้าเทียบกับโรคก่อนๆนะครับ อย่างไข้หวัดนก ไข้หวัดหมูนะครับ หรือว่าโรคซาร์โรคเมอร์สเนี่ย ตัวจำนวนผู้ติดสะสมเนี่ยมันอาจจะดูน้อยกว่านะครับ แต่ต้องบอกว่ามันแพร่กระจายค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะครับที่จีนเองเนี่ยนะครับมีอยู่ 80,000 กว่าคนใช่ไหมครับ เพิ่มขึ้นแค่ 28 รายเท่านั้นเองนะครับ น้อยมากเลยตอนนี้ต่อวันนะ อันนี้รายละเอียดต่อวันนะครับ แต่นอกจีนนี่สิมี 56,000 คนแล้วทั่วโลกนะครับ เพิ่มขึ้นวันละ 8,700 กว่ารายนะครับ ของไทยเองเนี่ยก็เพิ่มวันละ 5 วันละ 7 แล้วนะ ช่วงนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ ทีนี้ผู้เสียชีวิตรวมนะครับ 5,617 รายนะครับ ที่จีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยคิดเป็น 3,189 รายนะครับ ก็ยังมีอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ ส่วนนอกจีนเนี่ยก็โหไล่จีนขึ้นมาเลยนะครับ ก็ 2,428 รายนะครับ เพิ่มขึ้นวันละ 500 กว่ารายเลยนะครับ ของไทยเองเนี่ยตอนนี้พบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ก็ยังไม่มีการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะทีนี้อันนี้เป็น 10 อันดับแรกนะครับที่ว่าตอนนี้ติดโควิด -19 กันเยอะไปหมดเลยนะครับ นำโด่งมาเลยครับอิตาลีนะครับอิหร่าน2ประเทศนี้เกินหมื่นคนไปแล้วนะครับอิตาลีเนี่ยต้องบอกว่าอิตาลีสเปนเนี่ยเสียชีวิตกันวันละเป็น10เป็นร้อยคนเลยนะครับต้องบอกว่าน่ากลัวเหมือนกันนะครับว่ามันรวดเร็วเหลือเกินนะครับอย่างนี้บอกว่าเสียชีวิตไป 1,266 คนนะครับแล้วก็รักษาหาย 1,400 กว่าคนรวมกันตรงนี้ยังไม่ถึง 3,000 คนเลยถูกไหมแต่มีผู้ป่วยสะสมต้อง 17,000 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าถึงการรักษาอาจจะยังไม่ดีพอนะครับ อิตาลีอิหร่านเกาหลีใต้สเปนเยอรมันนะครับฝรั่งเศสสหรัฐญี่ปุ่นสหรัฐนี่ก็แซงโค้งเหมือนกันนะครับแซงญี่ปุ่นขึ้นไปแล้วนะครับรวมถึงประเทศอังกฤษด้วยนะครับสหราชอาณาจักรนะครับต้องบอกว่า ฟุตบอลเองนะครับพรีเมียร์ลีกยุโรปนะครับยูฟ่าเนาะรวมถึงกิจกรรมพวกคอนเสิร์ตต่างๆกิจกรรมการแข่งขันกีฬาหลายประเภทนะครับตอนนี้ประกาศงดแล้วนะครับเลื่อนเลยทันทีนะครับเพราะช่วงแรกเนี่ยจะบอกว่ามีการแข่งขันแบบสนามปิดไม่มีผู้ชมใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เลื่อนกันหมดแล้วนะครับของไทยเองนะครับอันนี้รายละเอียดณวันที่15นะครับก็ผู้ป่วยสะสม82คนนะครับเสียชีวิต1คนแล้วก็รักษาหายแล้ว35คนนะครับขออนุญาตอัปเดตเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับพอดีเมื่อกี้หลังจากอัดคลิปเสร็จเพิ่งได้ข่าวมาใหม่เลยนะครับว่าตอนนี้ในไทยเนี่ย วันนี้ติดเชื้อเพิ่มไปอีก32คนนะครับเป็น114คนเข้าไปแล้วนะครับอันนี้เป็นอัปเดตล่าสุดเลยนะครับเมื่อ เวลาประมาณสักบ่าย 2ของวันอาทิตย์ที่15มีนาคมนะครับ ต้องบอกงี้ครับว่าของไทยเองเนี่ยมีความน่าเป็นห่วงนิดนึงที่ว่า มันเริ่มมีการติดภายในครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะครับก็ถ้าจำนวนมันเยอะขึ้นเนี่ยก็มีโอกาสที่สาธารณสุขเนี่ยจะประกาศเข้าสู่การแพร่ระบาดในเฟสที่3นะครับก็รอดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ในเรื่องถัดไปนะครับในวันศุกร์ที่ผ่านมาไม่ใช่ศุกร์นี้นะศุกร์ก่อนหน้านี้นะครับ มีเรื่องที่ว่าทาง มีการประชุม OPEC กับทางรัสเซียทางอเมริกานะครับแล้วทีนี้มันมีการตัดสินใจที่ว่าจะไม่พยุงราคาตัวน้ำมันกันต่อไปนะครับเนื่องจากว่าจริงๆคือต้องบอกว่าสถานการณ์น้ำมันเนี่ยมันก็มีการใช้งานที่น้อยลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับเนื่องจากว่าอุตสาหกรรมมันเปลี่ยนไปใช้ไฟฟ้ามากขึ้นการคมนาคมเปลี่ยนไปใช้ไฟฟ้ามากขึ้นตัวน้ำมันเองเนี่ยมันยังขุดเจาะได้เพิ่มมากขึ้นนะครับปริมาณมันเยอะต้นทุนในการผลิตน้ำมันมันต่ำนะครับทีนี้ทางฝั่ง OPEC เองเขาก็ไม่พยุงราคาแล้วนะครับก็ปล่อยราคาทิ้งลงไปพอทิ้งลงไปปุ๊บเนี่ยมันดิ่งลงมาเลยนะครับมันเลยก่อให้เกิดว่าเป็นวิกฤตของ price war นิดนึงนะครับก็กระทบ คือต้องบอกงี้ว่า เป็นโควิดเนี่ยเป็นตัวจุดชนวนในเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตของประเทศนะครับปุ๊บเจอ price war เข้ามารวมกันในวันศุกร์ที่ผ่านมาที่แล้วนะครับทำให้สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเรียกว่าเละเทะเลยนะครับแล้วก็เป็นคำยืนยันที่ว่าเราเข้าสู่สถานการณ์ที่เรียกว่าวิกฤตแล้วนะครับ ทีนี้มันยังมีข้อมูลประกอบอีกนะครับที่จะทำให้วิกฤตครั้งนี้มันไม่ได้ดูเล็กแค่นี้นะครับวิกฤตครั้งนี้อาจจะใหญ่กว่าที่คิดนะครับตัวเลขล่าสุดนะครับว่าในสหภาพยุโรปต่างๆนะครับประเทศต่างๆในยุโรป รัฐบาลเขามีหนี้เยอะมากนะครับประเทศกรีซอิตาลีนะครับอิตาลีนี่หนักเลยนะครับเพราะว่าอิตาลีเนี่ย รัฐบาลเนี่ยไม่มีเงินเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นหนี้อยู่ 132% หมายความว่าหนี้เยอะกว่าเงินที่มีแล้วนะครับทีนี้เขาดันเนี่ยอิตาลีฝรั่งเศสนะครับสเปนแล้วก็อังกฤษนะครับแล้วก็สหภาพยุโรปตอนนี้เขากำลังติดโควิด -19 หนักมากแล้วมีหนี้เยอะมากหมายความว่าณสถานการณ์ตอนนี้จะเยียวยาโควิดก็ยากแล้วถูกไหมครับทีนี้เรามองไกลไปกว่านั้นสัก3เดือน5เดือนแล้วกันว่าสมมุติว่าโควิด -19 จบแล้วเนี่ยมียาต้านไวรัสนี่ออกมาแล้วนะครับ เขาจะเอาเงินที่ไหนมากระตุ้นเศรษฐกิจเขานะครับเพราะตอนนี้หลายๆประเทศปิดประเทศไปแล้วนะครับงดการไม่ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาแล้วนะครับเรื่องของคอนเสิร์ตเรื่องของการค้าภายในบางอย่างปิดไปแล้วนะครับบางธุรกิจไม่สามารถดำเนินธุรกิจได้แล้วนะครับคำถามคือเขาจะเอาเงินที่ไหนมาเยียวยาหลังจากเกิดวิกฤตตรงนี้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากังวลมากๆเลยว่าทางสหภาพยุโรปเนี่ยหรือประเทศในยุโรปเองเนี่ย เป็นหนี้เยอะมากแล้วไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาเยียวยานะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งประเด็น อีกประเด็นหนึ่งคือตัวอเมริกาเองนะครับอย่างแรกเมื่อกี้อเมริกาโควิดแซงญี่ปุ่นไปแล้วเนาะไม่เบานะครับอีกส่วนหนึ่งคืออันนี้เราเห็นกันมานานแล้วตั้งแต่วิกฤตเก่าๆแล้วนะครับว่าเรื่องของอเมริกาเกิดวิกฤตแต่ละครั้งเนี่ยก็คือเนี่ยอย่างนี้ .com นะครับหรือว่าตรงนี้ซับไพรม์เนี่ยมันเกิดจากการที่ว่าหนี้ของบริษัทเอกชนเนี่ยมันเยอะมากนะครับมันเยอะขึ้นมาตลอดเลยนี่ก็พีคนะครับนี่ก็พีคตัวนี้ วิกฤตตอน .com นะครับแล้วนี่ซับไพรม์นะครับอันนี้ปัจจุบัน 2018 ก็บอกแล้วว่าหนี้มันพุ่งทะยานขึ้นมาแซงทุกจุดแล้วนะครับแล้วปี 2020 จะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าอเมริกาเองก็บอกเองว่าตอนนี้บริษัทที่เป็นซอมบี้เยอะมากคือมีแต่หนี้นะครับเราต้องกู้มาเพื่อเอามาจ่ายค่านู้นค่านี้ค่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอัตราเร่งที่อาจจะทำให้วิกฤตครั้งนี้มันดูใหญ่กว่าเดิมนะครับ ต่อไปมาฝั่งเอเชียกันบ้างนะครับเอเชียเราดันไม่มีปัญหาในเรื่องของ หนี้ภาครัฐหรือว่าหนี้เอกชนนะครับแต่สิ่งที่เอเชียมีตลาดที่เป็นแบบว่าประเทศกำลังพัฒนาหรือพัฒนาแบบ ไปแล้วนิดหนึ่งนะครับคือหนี้ครัวเรือนหนี้ครัวเรือนเยอะมากนะครับดูตัวอย่างตรงนี้คือเขาบอกว่าในฉากนี้เขาบอกว่าประเทศจีนกับประเทศไทยเขาใส่2ประเทศนี้เป็นหลักเลยนะครับซึ่งข้อมูลนี้มันเป็นปีตั้งแต่ 2007 จนถึง 2018 นะครับไม่ได้ up to date นะแต่ว่า ก็เอามาอ้างอิงกันได้นะครับประเทศไทยมาเลเซียจีนรัสเซียเกาหลีใต้นะครับรวมถึงสิงคโปร์อ่อนๆด้วยนะครับ เรามีหนี้เพิ่มขึ้นไม่หยุดหย่อนเลยครับหนี้ครัวเรือนของไทยเราชัดเจนมากเลยเพราะว่า กระทรวงต่างๆออกมาบอกแล้วนะครับว่าหนี้ครัวเรือนเราเยอะมากนะครับเราเรียกว่าอย่างนี้ครับ แทบจะต้องกู้เงินมากินมาใช้กันแล้วครับทุกวันนี้อย่างบางคนไปกินข้าวยังต้องผ่อนเลยนะครับมันมีจริงๆนะครับว่าเราเป็นหนี้ขนาดนั้นเลยนะว่าเราต้องไปกู้เงินกู้หนี้ส่วนบุคคลมาเพื่อมากินข้าวนะครับเรียกว่าน่ากลัวมากสำหรับไทยนะครับเพราะว่า มาตรการภาครัฐนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ช่วยให้เรื่องของหนี้ครัวเรือนมันลดลงนะครับเพราะว่าต้องบอกงี้ครับว่าการมาตรการที่จะมาแจกเงินหรือว่าการที่ไปช่วยอุ้มเนี่ยมันไม่ยั่งยืนนะครับต้องบอกว่ามันช่วยได้ในสถานการณ์แบบนี้อาจจะช่วยได้นะครับแต่มันไม่ยั่งยืนมันอาจจะทำให้เกิด สภาวะที่ว่าคนที่ได้รับการช่วยเหลือเรื่อยๆเนี่ยไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพได้หรือว่ารอขอตังค์อย่างเดียวนะครับไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้อันนี้เป็นความน่าเป็นห่วงของทั้งไทยและจีนเลยนะครับแต่ของจีนเขาต้องบอกว่าเนื่องจากประเทศเขาเนี่ยสามารถชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ได้เนี่ยความง่ายของเขามันอาจจะมากกว่าไทยนะครับ โอเคนั่นคือสถานการณ์ภาพรวมของโลกและในรูปนี้คือสถานการณ์ภาพรวมของตลาดแห่งประเทศไทยนะครับหรือเซ็ตนั่นเอง อย่างที่บอกครับอันนี้คือวันจันทร์หลังจากที่เกิด oil price war นะครับหรือว่าวิกฤตของน้ำมันที่ว่าดิ่งลงมาทันทีนะครับ ตลาดลบไปณจุดต่ำสุดเนี่ย 115.26 จุดนะครับก็คือไปโอ้โห ทำลายสถิติที่เราเคยมีมานะครับ115 จุดนะครับทำให้ปิดตลาดไปที่ลบ 7.96% นะครับเป็นวันที่ปตท.ลบ ไป 20 กว่าจุดนะครับส่วนปตท.สผ.นะครับตัว PTTEP ติดฟลอร์เลยนะครับลบ 30 จุดนะครับก็เป็น1วันที่ ทำให้เรารู้สึกว่าทลายจริงๆนะครับร่วงจาก 1,300 จุดมาเป็น 1,200 ก็วันนี้นะครับก็เรียกว่า น่าเป็นห่วงจริงแล้วมูลค่าการซื้อขายเนี่ยแสนล้านนะครับ เราลดลงด้วยมูลค่าที่เยอะมากนะครับเป็นแสนล้านนะครับทีนี้มันก็ทรงๆมาวันที่9ใช่ไหมลงมาหนักใช่ไหมครับวันที่10วันที่11มันมี technical rebound นิดหน่อยนะครับก็คือมีการดีดตัวขึ้นไปนิดๆหน่อยๆนะครับทีนี้วันพฤหัสที่12นะครับ วันพฤหัสที่12นะครับมันมี วันพฤหัสที่12เนี่ยมันมีข่าวว่าการติดโคโรนาไวรัสเนี่ยแพร่กระจายเป็นหนักมากนะครับแล้วก็มีการประกาศของแต่ละประเทศเนี่ยประกาศปิดประเทศด้วยกันอเมริกาประกาศไม่ให้ทางยุโรปชาวยุโรปบินข้ามเข้ามาในอเมริกาเลยนะครับทำให้มีความกังวลในสินทรัพย์เสี่ยงหรือแบบพวกตราสารทุนหรือว่าหุ้นเนี่ยนะครับมีความเสี่ยงสูงมากนะครับคนเลยจัดการ เททิ้งอย่างหนักนะครับตลาดไทยคือเปิดมาจากวันเดิมคือก็ 1,200 จุดโดยประมาณนะครับสรุปคือเทไป จนถึงประมาณสักบ่าย 3นะครับพอบ่าย 3ปุ๊บมีการทำ Circuit Breaker นะครับคือเมื่อ เดี๋ยวจะอธิบาย Circuit Breaker ให้ในหน้าถัดไปนะแต่เอาง่ายๆคือถูกพักการเทรด30 นาทีนะครับก่อนจะมาเทรดกันต่อนะครับทำให้วันนั้นเนี่ยจุดที่ต่ำที่สุดนะครับไปแตะที่ 1,095 จุด มูลค่าเนี่ยลบลงไป 154 จุดเลยนะแต่ว่าปิดวันมาเนี่ยก็ไม่ได้ลึกขนาดนั้นแต่ก็ยังลึกอยู่ดีอะลงวันละ 10.8% นี่ถือว่าเยอะมากนะครับแล้วก็ทำลายสถิติอีกนะครับเราลดลงไปที่ 34 จุด อันนี้ก็ว่าหนักหน่วงพอสมควรนะครับ มูลค่าการซื้อขายแสนล้านเหมือนเดิม ลงด้วย volume ที่หนักมากนะครับ ทีนี้ถัดไป วันที่ 13 วันศุกร์นะครับ เปิดตลาดมาตอน 9:57 นะครับ ไม่ถึง 9:58 ดี ไม่ถึง 1 นาที ติด circuit breaker อีกแล้ว หุ้นทิ้งลบ 10 ทันทีนะครับ ลงมาที่ 145 จุดทันทีนะครับ ติด circuit breaker และเป็นวันแรกที่หุ้นร่วงจาก 1,100 จุด ทะลุไปเลยครับ ทะลุไปเหลืออยู่แค่ 900 กว่าจุดเท่านั้นเอง เป็นวันแรกในรอบน่าจะ 8 ปีหรือ 10 ปี ผมไม่แน่ใจเนาะ ทะลุ 1,000 จุดตกต่ำลงไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็มีดราม่าอีกครับ หลังจากผ่านสักประมาณ 10 โมงครึ่งไป หลังจากที่ circuit breaker ตั้งสมาธิตั้งสติกันได้ครึ่งชั่วโมงปุ๊บ ทะยานขึ้นไปด้วยข่าวที่ว่ารัฐบาลจะจัดตั้งกองทุนมาหนุนตลาดหลักทรัพย์นะครับ รวมถึงการที่บางคนจะ short sell นะครับ พวกหุ้น ต้องทำได้ในแค่ไปโยนฝั่งขวาอย่างเดียวคือไม่สามารถที่จะ short ต่ำกว่าราคาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการพวกนี้พอมันออกมาเนี่ย บางคนเขาก็ให้ราคาให้มูลค่าไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทะยานกลับขึ้นมาจากลบ145 จุดนะครับ มาปิดที่บวก40บวก14 จุดได้นะครับ จุดสูงสุดนี่บวก 49 จุดเลยนะ gap นี้เกือบ 200 จุดนะ เป็นวันที่ตลาดเรียกว่า ผันผวนที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็เป็นตลาดที่น่ากลัวครับ วันนี้เป็นตลาดที่น่ากลัวมาก มีคนที่ได้กำไรจากการ short ลงมาแน่นอน และมีคนที่ได้กำไรจากการ long ตัวนี้ขึ้นไปแน่นอน แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ น่ากลัวมาก เพราะว่าผันผวนสูงขนาดนี้นะครับทำให้ปัจจุบันนะครับ ตลาดหลักทรัพย์ไทยอยู่ที่ 1,128.91 จุดนะครับ แล้วก็ตลาด set50 อยู่ที่ 749.01 จุดนะครับ ก็วันศุกร์ก็บวกขึ้นมา แต่ทีนี้ วันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันเสาร์ก็คือคืนวันศุกร์ของอเมริกา อเมริกาก็มีประกาศภาวะฉุกเฉินขึ้นมานะครับทำให้ตลาดดาวโจนส์เองเนี่ยก็บวกขึ้นไปเกือบ 10 จุดเหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็ต้องมารอดูกันว่า วันจันทร์เนี่ยจะเปิดตลาดที่เท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยววันจันทร์หรือว่าวันนี้นะวันที่ลงคลิปเนี่ยจะเปิดตลาดเท่าไหร่นะครับ ผมจะลงคลิปนี้ช่วงเช้าก่อนตลาดเปิดอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเค อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Circuit Breaker นิดหนึ่งนะครับ ก็คือเวลาที่มันมีหุ้นลงมาเอาแบบรวบรัดตัดตอนเลยนะ ถ้ามีการลดลง 10%นะครับ ดัชนีเนี่ยจะหยุดพักตัวตลาดทรัพย์เนี่ยจะหยุดการพักการซื้อขายเนี่ยเป็นเวลา 30 นาทีนะครับ แล้วการทำ Circuit Breaker ครั้งที่ 2 คือเมื่อมันลงไปอีก 10 นะครับ ก็คือรวมแล้วเป็นติดลบ 20 ต่อวัน จะขอพัก 1 ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอหมดชั่วโมงนี้ปุ๊บนะ Circuit Breaker ทำงานแค่ 2 ครั้ง ไม่มีครั้งที่ 3 นะครับ ปล่อยจนตลาดปิดนะครับ อันนี้เป็นของไทยเนาะ ของอเมริกาก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือ Circuit Breaker นั่นเอง ทีนี้กลับเข้ามาที่พอร์ตการลงทุนของผมนะครับขอย้ำเหมือนเดิมว่าการลงทุนในกองทุนรวมเน้นเติบโตนะครับการลงทุนในตราสารทุนหรือหุ้นเน้นปันผลนะครับลงทุนในทองคำไม่ได้เก็งกำไรนะครับเน้นเพื่อถ่วงสมดุลพอร์ตนะครับซึ่งจะเรียกว่าสมดุลพอร์ตดีไหมเพราะว่าช่วงนี้ผันผวนเหลือเกินนะครับส่วนการลงทุนอื่นๆตอนนี้ยังไม่มีนะครับสัดส่วนทั้งหมดในพอร์ตนี้ที่จะแสดงให้เห็นนะครับไม่ใช่การลงทุนทั้งหมดของผมนะครับมันเป็นแค่พอร์ตจำลอง1พอร์ตเท่านั้นเองนะครับที่ว่าเราจะเน้นในเรื่องของกองทุนเติบโตแล้วก็หุ้นปันผลนะครับโอเคเผื่อบางคนถามว่าทำไมไม่ลงพวกตราสารหนี้ทำไมไม่ลงพวกอะไรอ่ะ เงินฝากไม่มีเลยเหรอทำไมเงินฝากมีอยู่100กว่าบาท 3,000 กว่าบาทนะครับต้องบอกว่าพอร์ตการลงทุนนี้ไม่ใช่ทั้งหมดของผมนะครับก็จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ โอเคเป้าหมายการลงทุนนะครับปีนี้อยากจะมีพอร์ต 500,000 นะครับเดือนที่ผ่านๆมา ขึ้นไปทะลุเกินไป 260,000 270,000 เรียบร้อยนะครับต้นทุนนี่ประมาณ 280,000 แล้วมั้ง พอมาถึงวันนี้นะครับมูลค่าพอร์ตลดลงมาเหลือแค่ 219,000 นะครับก็ด้วยสถานการณ์เนาะพอร์ตใครยังเขียวได้นี่ก็คือสวยมากเหมือนกันนะครับถือว่าเก่งมากจริงๆเพราะว่าถือกองทุนกันมาบางคนถือมา8ปีกลับไปที่เดิมนะครับติดลบเรียบร้อยนะครับคาดการณ์ปันผลนะครับเป้าหมายเนี่ยอยากจะได้ 60,000 บาทต่อปีนะครับหรือว่า 5,000 บาทต่อเดือนนะครับก็ตอนนี้ได้ 5,000 บาทต่อปีนะครับก็เพิ่งจะได้แค่1ใน12นะครับก็ค่อยๆทำไปครับตัวเรื่องของปันผลมันไม่ได้สร้างง่ายอยู่แล้วนะครับอันนี้ถ้าเทียบกับมูลค่าของตัวพอร์ตเฉพาะตรงในส่วนของหุ้นเนี่ยก็บอกว่าได้ 5% นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับในสถานการณ์แบบนี้เนาะ ธุรกรรมนะครับ เดือนนี้นะครับ2อาทิตย์ที่ผ่านมาโอนเงินเข้าพอร์ตไป 7,000 บาทนะครับเอาไปซื้อทองคำซึ่งเป็นออมทอง 2,000 บาทนะครับอันนี้ตาม step เดิมอยู่แล้วเนาะซื้อกองทุน set50 2,000 นะครับในวันที่9วันที่ราคาน้ำมันลงนะครับผมเห็นว่ามันลบไปเกือบ 10% ใช่ไหมผมก็ตัดสินใจกระโดดเข้าไปก่อน 2,000 นะครับอันนี้เป็นไปตามแผนนะว่ายังไงเราจะ DCA ตัว set50 อยู่แล้วก็เลยโดดไปก่อน 2,000 นะครับแล้วพอมาจนถึงวันศุกร์ปุ๊บก็โอ้โหลงกันไปอีกเป็น 10% นะครับก็ต้องบอกว่าน้ำตาไหลเหมือนกันนะครับ อ่ะส่วนถัดไปมีการซื้อหุ้นเพิ่มนะครับซื้อหุ้นธนาคาร1ล็อตนะครับก็เท่านี้นะครับด้วยสถานการณ์ที่ว่ามันลงมาต่ำพอสมควรผมเลยลงไป แต่พอมาวันศุกร์ก็ลงไปอีกเยอะเลยครับก็ต้องบอกว่าขาดทุนเรียบร้อยนะครับหุ้นนี้ โอเคแล้วก็เหลือเงินสดอยู่ในพอร์ต 141.85 บาทนะครับจริงๆคือเดือนนี้เติมเข้าไปน้อยนะครับแต่มันยังไม่จบเดือนเนาะยังเหลือครึ่งหลังอีกซึ่งครึ่งหลังนี่แหละเป็นจุดโฟกัสที่ว่า จะเติมเงินอาจจะเติมเงินเข้าไปเยอะหน่อยเพื่อเล็งการลงทุนนะครับ อ่ะต่อไปมาดูตัวพอร์ตการลงทุนปัจจุบันกันบ้างนะครับก็ข้อมูลณวันที่15เดือนมีนาคมนะครับข้อมูลตรงนี้ก็บางตัวก็อัปเดตไม่ได้ ล่าสุดนะอย่างพวกกองทุนรวมหุ้นต่างประเทศมันอาจจะไม่ใช่ NAV ของ วันที่15นะเพราะว่ามันยังไม่ได้อัปเดตนะครับก็ในส่วนของเงินสดนะครับ100กว่าบาทอย่างที่บอกไปนะครับไม่เยอะมาก ในส่วนของกองทุนรวมนะครับตราสารหนี้ยังไม่มีนะครับเหมือนเดิมอสังหาไทยอสังหาต่างประเทศกองทุนรวมพวกโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้นะครับมูลค่าประมาณ 30,000 บาทเป็นสัดส่วนอยู่ที่ 13.9% นะครับ ในส่วนของหุ้นไทยอย่างที่บอกไปมีเพิ่มไป 2,000 บาทนะครับสัดส่วนอยู่ที่ 10% หุ้นกองทุนรวมหุ้นต่างประเทศนะครับก็เหมือนเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับสัดส่วนก็อยู่ที่ 35.8% นะครับ ก็ลงหนักหมดครับพวกหุ้นพวกนี้ไม่มีทางรอดอยู่แล้วนะครับลงกันทั่วโลกเลยนะครับในส่วนของหุ้นรายตัวนะครับหุ้น1ถึงหุ้น6เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับมีปันผลออกมาอยู่2ตัวมั้งครับกำลังจะได้เงินในปลายเดือนแล้วก็ต้นเดือนเมษายนนะครับส่วนหุ้นที่7นะครับอย่างที่บอกไปซื้อไปเพิ่ม100หุ้นนะครับก็ จริงๆมูลค่ามัน 6,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ ราคาปัจจุบันมันเหลือแค่ 4,000 กว่าบาทนะก็ หายไปเยอะพอสมควรนะครับสัดส่วนของหุ้นรวมก็อยู่ที่ 39.3% แล้วก็ทองคำยังเหมือนเดิมนะครับออมทองต้นทุนทองคำอยู่ที่ 22,000 บาทนะครับแล้วก็ราคาปัจจุบัน 23,100 บาทนะครับคูณกันไปแล้วนี่คือหน่วยของผมก็คือมีทองบาทหนึ่งแล้วเนาะก็จะกำไรอยู่นิดๆหน่อยๆครับสัดส่วนของทองคำในพอร์ตก็คือ 11% นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของพอร์ตให้เงินทำงานว่ามีเพิ่มแค่2อย่างนะครับก็คือกองทุนรวมหุ้นไทยแล้วก็ หุ้นรายตัวคือหุ้นธนาคารนะครับ โอเคทีนี้ณวันนี้นะครับวันที่15เดือน3ต้นงวดก็คือคิดจากปลายเดือนที่แล้วนะครับ 240,000 เนาะ เติมเงินเข้าไป 10,000 นะครับก็คือเติมเงินเข้าไปในพอร์ตรวมเนาะ 10,000 ก็คือเติม 7,000 เงินเก่า 3,000 รวมกันเข้าไป 10,000 ปลายงวดเหลือแค่219เองครับจาก240ก็คือเติมเงินเข้าไปไม่ช่วยอะไรนะครับหายไปเยอะเลยนะครับก็ทำให้2อาทิตย์ที่ผ่านมาครับเงินหายไป 31,300 กว่าบาทนะครับคิดเป็นสัดส่วนอยู่ที่ลบ 13% นะครับทำให้ตลอดทั้งต้นปีนี้นะครับ หายไปแล้ว 43,000 บาทนะครับคิดเป็นลบ 17.36% นะครับก็เดี๋ยวตอนสิ้นเดือนก็จะมาเทียบกับ benchmark ให้ดูนะครับว่าดัชนีชี้วัดปุ๊บเทียบกันแล้วเนี่ย เงินเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ที่หายไปนะครับ ทีนี้ถามว่าต่อไปจะทำอย่างไรนะครับผมตั้งไว้แค่3ข้อเท่านั้นนะครับหุ้นรายตัวนะครับตอนนี้ศึกษาอย่างหนักว่าเราจะลงทุนในหุ้นตัวไหนนะครับตามพื้นฐานและมูลค่าของมันนะครับอาจจะมีหุ้นตัวใหม่และหุ้นตัวเดิมในพอร์ตนะครับ ก็เล็งไว้เลยครับเพราะว่าจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่เข้าวิกฤตแล้วนะครับแล้วอาจจะอยู่กันตรงนี้การเป็น2เดือน3เดือนเนี่ยมีเวลาในการเข้าซื้อนะครับเพื่อที่จะรอการกลับมาของหุ้นนะครับเพราะว่าดัชนีลงมาที่ 1,000 จุดก็PE ของดัชนีก็อยู่ที่13แล้วก็ถือว่าลงมาเยอะเหมือนกันนะครับก็น่าสนใจแล้วนะครับสำหรับนักลงทุน ทีนี้สัดส่วนของกองทุนรวมนะครับผมตัดสินใจว่าเดี๋ยวคงจะซื้อทุกกองทุนที่มีอยู่ในพอร์ตนะครับด้วยสัดส่วนเท่าไหร่ยังไม่รู้เหมือนกันแต่จะซื้อแน่นอนนะครับอาจจะต้องแบ่งเป็น3ไม้คือซื้อ3รอบนะครับส่วนออมทองนะครับทำเหมือนเดิมทำเท่าเดิมนะครับไม่เพิ่มเติมเหมือนเดิมทุกอย่างเดือนละ 2,000 นะครับ อันนี้ให้ดูภาพรวมเซตนิดหนึ่งนะครับว่า อย่างจุดที่บอกนะครับ อันนี้คือตอนวิกฤต.com นะครับ ส่วนตรงนี้ไล่ขึ้นมา 2008 ตรงนี้คือวิกฤตซับไพรม์นะครับ ก็ผมวัดจากวิกฤตซับไพรม์แล้วกันนะครับ ขึ้นมาถึงจนถึงจุดสูงสุดของเราก็คือ 1,800 กว่าจุดนะครับ อันนี้เป็นฟีโบนัชชีนะครับ สิ่งที่เราเห็นคือปกติแล้วเนี่ย พวกสีเส้นสีสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสีแบบพวกนัยยะสำคัญนะครับ จะเห็นได้ว่าวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยหรือวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ วันพฤหัสเนี่ยทดสอบเส้นนี้นะครับ เส้นที่1,289 จุดนะครับ แล้ววันศุกร์ก็ลงมาทดสอบจนถึงวันที่900 กว่าจุดนะครับ ต้องบอกว่ามีแนวโน้มมากนะครับที่ว่า มันจะหยุดที่เส้นนี้นะครับ หรือ ถ้ามันไม่หยุดที่เส้นนี้นะครับ มันจะลงไปถึงเส้นฟ้าเลยนะ เป็นนัยยะสำคัญมันคือตอนที่เป็นจุดตัดของซับไพรม์เก่าเลยนะครับ ก็จะลงไปได้ถึง 728 จุดนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าไม่มีใครรู้นะครับว่าจะหยุดที่ 900 หรือจะลงไปที่ 700 นะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราเห็นแล้วว่าภาพมันเป็นแบบนี้นะครับ ว่า ยังไงก็ลงมาทดสอบอยู่แล้วนะครับ รวมถึงเส้นสีชมพูที่เห็นนะครับ เป็นเส้น ค่าเฉลี่ยของมูลค่าเนี่ย 89 วันนะครับ ก็ มันจะยืนยันการกลับตัวได้นะครับ ว่าเป็นการกลับตัวขึ้นไปเทรนขาขึ้น เมื่อ เรามี แท่งเทียนนะครับ หลายๆแท่งแล้วตัดเส้นสีม่วงขึ้นไปนะครับ ดูอย่างตัวอย่างอย่างนี้แล้วกัน ตอนตัดลงนะครับ สีตรงนี้นะครับที่ผมไฮไลท์เนาะตัดลงตรงจุดแดงเนี่ยคือการ confirm เป็นเทรนขาลงนะครับ ส่วนการขึ้นมาแล้วตัดเส้นสีชมพูเป็นการ confirm ว่าเข้าสู่ภาพการกลับตัวขึ้นเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราตัดลงแน่นอนแล้วนะครับ ค่อนข้างพูดได้เต็มปากว่านี่คือวิกฤตแล้วนะครับ แล้วก็พอตัดลงมาปุ๊บยังไม่รู้ว่า bottom หรือจุดต่ำสุดจะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่เมื่อไหร่ที่มันตัดเส้นสีชมพูใหม่ นั้นคือการยืนยันเทรนขาขึ้นนะครับ ก็จะพยายามอัปเดตภาพให้นะครับ แต่ปัจจุบันสิ่งที่เราเห็นคือ ในวิกฤตตรงนี้นะครับ ตัว MACD indicator ตัวนี้นะครับพอดีรูปมันบังเนาะมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีเกิดจุดตัดตรงนี้ขึ้นนะครับ มันต่ำลงไปมากนะครับ รวมถึงสัญญาณ RSI นะครับ บอกว่ามีการขายเยอะมากๆนะครับ จนหลุดเส้น 30 ไปแล้วนะครับ ซับไพรม์เหมือนกันครับ ตรงนี้ตัดข้างล่างตัดนะครับ ตรงนี้หลุด 30 เหมือนกันนะครับ และในปี 2020 นะครับ เดือนมีนาคม ตรงนี้ตัดเส้นเรียบร้อยนะครับ MACD ทะลุลงต่ำกว่า0แล้วนะครับ จะก็หมายความว่าจะลงไปข้างล่างแล้วนะครับ เป็นติดลบแล้วนะครับ ส่วนสัญญาณ RSI นะครับ เขียวเรียบร้อย แปลว่ามีการขายเทขายหลุด 30 แล้วนะครับ เป็นการยืนยันและ confirm ว่าณวันนี้เราสามารถเรียกได้ว่าเราเข้าสู่วิกฤตแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นนักลงทุนแล้วอยากจะรอวิกฤตเหลือเกินนะครับ เพื่อจะซื้อหุ้นนะครับในราคาที่ถูกนะครับ โดยที่ว่าเราคาดหวังว่าพ้นวิกฤตไปมันจะเติบโต เป็นเวลาของคุณแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบทำการบ้านแล้วก็ เก็บเงินให้มากนะครับ เพื่อที่จะเอามาลงทุนในช่วงนี้นะครับผม โอเค ก็นี่คือภาพรวม เศรษฐกิจโลกนะครับ ปัญหาวิกฤตที่เกิดในโลกนะครับ แล้วก็เป็นบทคำพูดที่ว่ายืนยันแล้วว่านี่คือวิกฤตแล้วนะครับ เป็นการมีวิกฤตระหว่างโควิด -19 จากจีนนะครับ และ Oil Price War หรือสงครามน้ำมันราคาน้ำมันนะครับ บวกกับเศรษฐกิจทั่วโลกที่มีปัญหาต่างกันนะครับ ปัญหาจากยุโรปมีเรื่องของรัฐบาลมีหนี้อเมริกานะครับหนี้จากทางเอกชน ทางฝั่งเอเชียเองนะครับหนี้จากครัวเรือนนะครับ รวมถึงว่าไทยเนี่ยยังมีปัจจัยอีกเยอะเลยนะ มีภัยแล้งนะครับ มีเรื่องของความเชื่อมั่นในการบริหารงานของรัฐบาลนะครับ มีอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เรากำลังจะถูกมารุมมาตุ้มกันในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ เรายืนยันแล้วว่านี่คือวิกฤตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะลงทุนในช่วงวิกฤตนี่คือโอกาสนะครับ ผมก็จะลงทุนในวิกฤตเหมือนกันนะครับ ทีนี้จะมาดูกันว่าตัดสินใจอะไรกันยังไงนะครับ แล้วเราจะมาดูภาพยาวๆกันครับ ว่าในอีกปีหนึ่ง2ปี 3 ปี การลงทุนในวิกฤตครั้งนี้ของผมจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับ โอเค งั้นก็ ใครที่อยากจะเรียนรู้เรื่องของหุ้นกองทุนนะครับ ฟังอะไรไม่เข้าใจไปติดตามในช่อง YouTube Diary การเงินนะครับ ซีรีส์เริ่มต้นลงทุนหุ้นกองทุนนะครับ ส่วนใครไม่รู้จักเลยว่าการเงินจะบริหารยังไงอะไรยังไงนะครับ ไปดูในซีรีส์ของมาเริ่มต้นลงทุนกันเถอะนะครับ ผมสอนในการตั้งเป้าหมาย สอนคำนวณว่าเราจะมีรายรับรายจ่ายยังไง กระแสเงินสดต่อเดือนหายังไงนะครับ แล้วจะเริ่มลงทุนจะ DCA หรือว่าจะลงทุนก้อนเดียวจะทำยังไงนะครับ ไปศึกษาได้หมดเลยเนาะแล้วก็ใครสนใจทำพวกออนไลน์ขายของนะครับ ผมก็ไปสัมภาษณ์นะครับ คนที่ทำยอดขายได้เกือบ 3 เท่าในช่วงวิกฤตอย่างนี้นะครับ มีเหมือนกัน ใครอยากจะเรียนรู้อะไรสามารถติดตามได้ที่ YouTube Diary การเงินนะครับ ส่วนในเพจ Facebook Diary การเงินก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ผมยังมีการโพสต์ข้อมูล โพสต์ข่าวสารเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ แต่คลิปวิดีโอเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นเป็นการสอนเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถติดตามได้ทั้ง 2 ช่องทางนะครับ แล้วก็มีไลน์กลุ่มด้วยนะไลน์กลุ่มของ Diary การเงิน เอาไว้แชร์ไว้แลกเปลี่ยนแบบเรียลไทม์เวลาเฮ้ยเข้าตลาดตลาดเปิดแล้วติดลบบวกอะไรยังไง ไว้คุยกันในนั้นนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากติดตามไดอารี่การเงินทุกๆ ช่องทางเลยนะครับ ใครมีคำถามอะไรส่งมาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ เดี๋ยวผมอ่านแล้วเอามาตอบให้นะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับไดอารี่การเงินครับสวัสดีครับ